เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเชื่อมจิตเมื่อวานนี้ทนาย เชื่อมจิตก็ไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อแล้ว นะผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวตำรวจมาก็ น่าจะไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสามอะไรแล้วนะแต่ปรากฏว่าหลบนักข่าวก็เลยไม่เจอ นะดีแล้วครับเป็นทนายความแล้วก็ นะ ปากดี นะเป็นทนายความปากดีปากแจ๋วพูดไปพูดมาก็ไปหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยกับ รายการโหนกระแสเขาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีจะไปรอดอะไร เพราะฉะนั้นการเป็นทนายความปากแจ๋วปากดีก็ต้องระวังคำพูด ไปวิพากษ์วิจารณ์ให้กรรชัยก็เสียหายรายการโหนกระแสก็เสียหายเขาก็ต้องดำเนินคดีข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาท ไปจัดรายการร่วมกับพ่อแม่ของเด็กแปดขวบพ่อแม่ของเด็กแปดขวบหรือเด็กไปหมิ่นประมาทตัวเองร่วมด้วยอยู่ตัวเองก็เป็นตัวการร่วมเพราะฉะนั้นข้อหาที่กรรชัยเขาแจ้งเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับกรรชัยเมื่อวานก็คือร่วมกันหมิ่นประมาทกรรชัยก็โทษจำคุกไม่มากแค่สองปีเองครับ นะติดคุกสองปีเดี๋ยวก็ออกมาแล้วเราก็มา ทำงานทำการได้ต่อ นะครับก็ขอบคุณทางสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะครับก็ยังไงก็อย่าให้ขาดตกบกพร่อง นะทนายคดีเชื่อมจิตไปมอบตัวเนี่ยมีข้อหาอะไรก็ต่างจัดให้เขาเต็มที่ นะเราเป็นเจ้าภาพนะครับสน.ทองหล่อนะครับอย่าให้บกพร่องนะครับ ในการดูแลเรื่องข้อหาต่างๆให้กับทนายเชื่อมจิตนะพรบคอมมีไหม หมิ่นประมาทมีไหมพรบคุ้มครองเด็กมีไหม นะอ่า พี ดี พี เอ หรืออะไรต่างมีไหมก็ดูแลให้ครบถ้วนอย่าขาดตกบกพร่องเหมือนเราเป็นเจ้าภาพงานบวชนะ นะเจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญนะครับนะครับเพราะนั้นก็ฝากทางผู้กำกับทองหล่อ นะครับดูแลให้เต็มที่นะครับมีข้อหาอะไรก็ดูแลให้ความเป็นธรรมปั๊มนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรทำได้ก็ทำนะ นะแต่ไม่ต้องถึงขนาดมัดตาสังเพราะยังไม่ตาย นะครับแล้วก็มีคดีอันไหนจะนับโทษต่อหรือว่าเพิ่มโทษอะไรได้ก็ดูแลเข้าไปถ้าสมมุติว่าเขาทำผิดแต่ถ้าเขาไม่ทำผิดก็สั่งไม่ฟ้องไป ก็ดูแลนะครับว่าเขามีกี่กรรมกี่คดีต้องอายัดตัวนับโทษต่อไหมอะไรต่างก็ ก็ดูแลหลายๆโรงพักร่วมมือกันดูแลให้ความเป็นธรรมเขาแจ้งสิทธิ์เข้าไปว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์อะไรบ้างยังไง ก็ฝากดูแลทนาย คณะเชื่อมจิตด้วย ถ้าผิดก็สั่งฟ้องถ้าไม่ผิดก็ปล่อยเข้าไป นะ นะผมเชื่อว่าทนายคณะเชื่อมจิตเขาไม่กลัวแล้วเขาประกาศเขาไม่กลัวกรรชัยมันแค่ฟ้องมาแก้เกี้ยวผมผมไม่กลัวไม่ไปหรอกสุดท้ายก็ไปครับ นะแต่อ่าไม่ไม่กลัวกรรชัยแต่กลัวนักข่าวแปลกๆเนี่ยทำไมกลัวนักข่าวไม่เข้าใจนะ เราจะไปกลัวทำไมนักข่าว นะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับอ่าในเมื่อเราปากดีปากแจ๋วก็ต้องนะก็ขอให้รอดนะขอให้ พระพุทธเจ้าคุ้มครอง เทวานฤมิตจุติคุ้มครองด้วย นะยังไงก่อนไปก็เชื่อมจิตเชื่อมอะไรให้เรียบร้อยนะ นะครับนะอืมพิมพ์ลายนิ้วมือเรียบร้อยไปแล้วอันนี้ก็เรื่องของคณะเชื่อมจิต อ่า ถ้าติดคุกพ้นโทษมาจะว่าความได้ไหมคือถ้าโดนถ้าติดคุกเนี่ย ตามกฎหมายทนายความเนี่ยก็ไม่ก็ต้องลบชื่อนะ ยกเว้นไม่ได้ประพฤติชั่วแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาติดคุกเนี่ยนะโดยทั่วไปเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยพรบทนายความเขาบอกให้ศาลแจ้งไปยังคณะกรรมการบรรยา พอแจ้งเรียบร้อยเขาก็ทำงานทำไม ทำการลบลบชื่อออกจากการเป็นทนายความก็คล้ายๆกับ คดีของคุณพิชิตจำได้ไหมพิชิตชื่นบานเนี่ย พิชิตชื่นบานนี่ก็เหมือนกันครับโดนลบชื่อพอศาลจำคุกพอจำคุกเรียบร้อยศาลแจ้งไปประธานกรรมการบรรยากรรมการบรรยาก็ประชุมประชุมแล้วก็ลบชื่อครับเพราะถือว่าติดคุกคือผิดจริยธรรม นะครับ นะนะครับมีคนถามมาก็ว่ากันไปนะครับ นะเชื่อมจิตเชื่อมใจแล้วก็มีอะไรน้องหญิงกับพระเจ้าห้าพระองค์ เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหมันมันไปกันใหญ่นะครับนะก็ฝากในตำรวจเขาดำเนินคดีไปเรียบร้อยสน.โคครามเนี่ยข้อหาพรบคอมจำคุกห้าปีก็ว่าไป ละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อการค้า ไม่รู้ไปเอาภาพหรืออะไรของใครเข้ามาละเมิดลิขสิทธิ์ก็โดนไปสองดอก ทั้งลิขสิทธิ์ทั้งพรบคอมว่ากันไปครับก็ฝากครับพี่น้องประชาชน เชื่อมจิตเชื่อมกล้วย อ้างพระพุทธเจ้าอ้าง ได้รับแมสเสจจากพระพุทธเจ้าอ้าง ทูตผีปีศาจเทวดา ตัวเงินตัวทอง พญานาคมันไม่มีอยู่จริงครับ มันเป็นเรื่องการโกหก นะมันเป็นเรื่องการโกหกตอแหลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปหลงเชื่อ นะครับนะฮะอย่าไปหลงเชื่อพวกหลอกลวงเหล่านี้ หลอกเอาเงินเอาทองบ้างเสียเวลาบ้างหลงทางบ้างบางคนก็หลอกว่าสามารถรักษาได้โดยใช้วิธีการเสก อิทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างไอ้พวกนี้คือพวก หลอกลวงประชาชนทั้งสิ้นครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดชด้วยครับ ครับ ปลูกเสกบนเครื่องบินอะไรเงี้ยมัน มันเป็นการทำคอนเทนต์เพื่อจะให้คนสนใจแล้วก็จะได้มีคนเอาเงินมาบริจาค นะมันเป็นช่องทางในการทำมาหากินของพระบางรูปบางอะไรต่างๆนะแล้วเดี๋ยวนี้พระก็ เอฟ ซี เยอะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ก็เอาทัวร์มาลงแรงต่างทั้งๆที่เราพูดความจริงอ่ะคือมันต้องทำอะไรให้มันโดดเด่น นะเออนะต้องทำอะไรให้มันโดดเด่นแล้วมันต้องโฆษณาชวนเชื่อ นะขึ้นไปปลุกเสกบนเครื่องบินมั่ง นะต่อไปแม่งก็นู่นนะ เอฟ สิบหก ยานอวกาศเนี่ยต่อไปก็ต้องไปนู่นละไปบนเรือรบนะนะครับ นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มัน มันเป็นการทำคอนเทนต์ นะให้มันดูแปลกตาแล้วก็มี เอฟ ซี ปล่อยข่าวโพสต์ ติ๊กต็อกบ้างอะไรบ้างคนก็ไปไงโอ้ยไอ้คนนี้นี่พระนี่มีอภินิหารนะปลุกเสกนู่นนะ บนเครื่องบินบ้างบนจรวดบ้างอะไรต่างจริงๆมันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยนะ พระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องธรรมะนะนะไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น นะนะครับให้ลดละเลิกกิเลสนะพระบางพวกเนี่ยมันก็สร้างกิโลกิเลสกุฏิใหญ่โต สร้างพระพุทธรูปใหญ่โต นะสร้างเป็นรีสอร์ทเพื่ออะไรญาติโยมจะได้ไปถ่ายรูปมาเรียกเงินเรียกแขกปลุกเสก วัตถุมงคลเนี่ยพวกนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์หรอก แต่ว่ามันช่องทางในการหาเงินหาทอง สร้างพุทธรูปใหญ่โตมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกิจของสงฆ์นะให้มันเป็นแบบแลนด์มาร์คคนจะได้มาซื้อ วัตถุมงคลก็มีรายได้ อันนี้คือไม่ใช่คำสอนไม่ใช่แก่นแท้ของพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็ฝากไว้ผมเด็กวัดเก่าครับ อ่า อืม ว่ากันไปนะ อืมนะ มีคนถามถวาย บี เอ็ม มีความผิดไม่มีความผิดเงินของเขาเขารวย รวย นะครับนะก็เรื่องของเขาไป นะแต่ผมก็อยากจะฝากนะครับ ใครอยากจะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ไปดูวัดไหนที่มันยากจน วัดไหนยากจนเนี่ยบริจาคอันนั้นเขาจำเป็นจริงๆแต่ถ้าเขารวยแล้วไม่ต้องหรอก นะเขารวยมากแล้วรวยจนล้นเลยอ่ะมีเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเราไม่ต้องไปบริจาคแล้วเพราะอะไรบริจาคไปมันก็ไม่ได้ทำให้เขาเอ่อดีขึ้นหรืออะไรต่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำบุญเนี่ยเลือกวัดที่มันยากจนไม่มีหลังคาไม่มีอะไรแล้วก็พระที่เป็นนักปฏิบัติ คิดดีทำดีไม่ใช่พระสายพุทธพาณิชย์ปลุกเสกนะกุมารทองร่างทรงอะไรพวกนี้ไม่เอา เข้าใจนะ อืม ชัดเจนนะครับอืมอืม พระเจ้าเดี๋ยวนี้เทศกันก็มาแล้วครับ บางคนก็เป็นไง เทศก็ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ขายเครื่องรางของขลัง นะครับประมูลเครื่องรางของขลังบางที่ก็ขายกระเป๋า บางคนก็เซ้งกุฏิเดี๋ยวนี้พระเราไปไกลครับฝากสำนักพุทธศาสนาด้วยดูแลด้วย พระเพลิเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะ นั่งรถนั่งลาแล้วนั่งเครื่องบินแล้วครับนี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ปลุกเสกกันกลางอวกาศนี่ต่อไปก็นั่ง เอฟ สิบหก นะนั่งนั่ง เอฟ สิบหก นั่ง เอฟ สิบหก ต่อไปก็นั่งปลุกเสกกันนู่นยานอวกาศนะไปกันใหญ่แล้วครับ ก็ฝากสำนักงานพุทธศาสนามหาเถรสมาคมดูแลด้วย ไหนๆก็เอามาใส่เครื่องแบบพระแล้ว บางคนก็ เป็นพระเพราะมันเป็นอาชีพในการทำมาหากินดีบางคนก็เข้ามาเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนา บางคนก็อยากดัง นะมันมีหลายอย่าง นะบางคนก็เข้ามาเพื่อโด่งดังหาเงินหาทองอะไรต่างๆนะเรียก F ทรง เอฟ ซี ขายสินคงสินค้าอะไรมันเยอะแยะหลายอย่าง บางคนก็ดีครับเข้ามาก็ให้ให้เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย และเดี๋ยวนี้ทาง TikTok ก็มี มีพระมีอะไรก็เริ่ม ให้ความรู้ให้อะไรต่างๆก็ดีนะแต่ก็เริ่มจะมีการอะไรทำคลิปทำอะไรบริจาครถ บี เอ็ม รถเบนซ์ โรลส์รอย นะครับที่ดินเป็นพันล้านอะไรต่างๆก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ นะมันกลายเป็นว่าโอ้โหมีคนเอาที่ดินที่ดินเป็นพันล้านบริจาคพระแล้ว เพราะฉะนั้นก็ มันก็บางคนก็เลยบอกเฮ้ยกูไปบวชบวชบ้างดีไหม นะกูไปบวชบ้างดีหรือเปล่ารวยดีนะในวันๆมีคนเอารถเบนซ์มาถวายรถ บี เอ็ม พระบางรูปก็ เอาบริจาคเป็นร้อยๆคันซึ่งพระท่านก็อ้างว่ารับบริจาคเสร็จก็บริจาคต่อ นะบริจาคที่นั่นที่นี่ก็ก็ว่ากันไปถ้ามีเจตนาดีก็เป็นเรื่องที่ดีก็ฝากสำนักงานพุทธศาสนาก็ดูแล นะพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็มีคนเอาเอาที่ดินเอาอะไรบริจาคเป็นพันพันล้านต่อไปก็บริจาคเป็นหมื่นล้าน นะครับนะเออนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรแต่ครั้นี้ก็ กลัว พระบางรูปหรือคนบางรูปที่ นะมีเจตนาร้ายเช่นรับบริจาคแล้วเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวสมมุตินะ แต่พระที่รับบริจาคทั้งรถเบนซ์รถอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเอาบริจาคต่อก็เป็นเรื่องที่ดีแต่กลัวจะเลียนแบบนี่พระวัดอื่นจะเอาบ้างเฮ้ยพระวัดนี้รับบริจาคไหม เอาเอารถเบนซ์เอารถบีเอ็มเอาที่ดินมาก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ นะถ้าเจตนาดีก็เป็นเรื่องดีแต่ว่ากลัวจะมีการเลียนแบบว่าเฮ้ยพระวัดอื่นก็เอาบ้างเว้ย วันนี้มีญาติโยมเอา รถโรลส์รอยมาเอาจรวดมาเอาเบนลี่มา บริจาคก็ทำเป็นคอนเทนต์เหมือนกันอันนี้ก็ก็ฝากฝากไว้ นะครับแต่ถ้าเกิดรับบริจาคแล้วเอาบริจาคต่อก็เป็นเรื่องที่ดี นะให้ความรู้ให้ธรรมะก็เป็นเรื่องที่ดีแต่กลัวจะเกิดการเลียนแบบ เพราะเดี๋ยวนี้การ นะเพราะเหตุผลที่มันไม่ค่อยดีเช่นหนีคดีมีหมายจับ นะโกงหนี้โกงแชร์เขาก็มาบวชฆ่าเขาตายก็มาบวชมันมีเยอะนะเพราะฉะนั้นสำนักพุทธศาสนาก็ดูแลส่วนพระท่านไหน นะ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมก็เป็นเรื่องที่ดีผมดีใจด้วยนะครับจุกรูจุกรู นะนะไปตรวจสอบด้วยว่าคนที่เอาเงินมาถวายพระ ได้เงินมาอย่างไรด้วยนะครับอ่านะครับอืมนะฮะเขาบอกให้ไปตรวจสอบด้วยนะครับ นะฮะ ฟอกเงินหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะ ก็มองโลกในแง่ดีเขาอาจจะเงินเยอะรวยมากก็ได้นะแต่คราวนี้ไอ้เรื่องฟอกเงินก็มีเช่นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็มีข่าวเอาเงินจากบัญชีม้ามาไปทำบุญ นะครับครั้งละหลายแสนครั้งละหลายล้านที่เป็นข่าวระดับนายพลเนี่ย ยศระดับนายพลตำรวจเอาเงินจากบัญชีม้าเอาเงินจากเว็บพนันออนไลน์ไปถวายพระอันนี้ก็มีเพราะนั้นก็ต้องดูนะครับตรวจสอบด้วยว่า คนที่ นะ เอาเงินมาบริจาคพระเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความ นะครับสนใจของประชาชนมีทั้งพระดีและไม่ดี พระไหนเทศดีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็ดีครับ นะครับนะพระที่ไม่แสดงอภินิหารอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับปลุกเสกอะไรพวกนี้ไม่ไหวแล้วครับนะ นะขายวัตถุมงคลอะไรเนี่ยพวกนี้มันพระพุทธพาณิชย์ นะเออเก็บเงินเก็บทองนี่ไม่ได้ ส่วนพระไหนเขา เอฟ ซี เยอะก็เป็นเรื่องดีก็แสดงว่าความนิยมเยอะ นะนะรับเงินมารับทองมาก็ไปบริจาคอะไรก็ก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะพระใบ้หวยนี่ก็ไม่ได้ไหวนะครับเนี่ยพวกนี้เขาเรียกอะไร มาบวชเพื่อเป็นอาชีพในการใบ้หวยอันนี้ก็ไม่ดี นะทนายเดชาชัดเจนมาก อ่านะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณครับ อ่า นะครับ เอ่อจะมีใครมาอุ้มอาจารย์ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มีศัตรูครับมีแต่มิตร และการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆก็วิจารณ์ตรงไปตรงมานะครับ